คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะปัดพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อาคารปฏิบัติการช่างค่ะและที่อยู่ข้างๆนี้นะคะก็คือครูวิทูลสายแก้วนะคะเป็นครูหัวหน้าแผนกช่างนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะก็คุณครูคนนี้แหละดูแลเด็กๆใช่ไหมคะสอนทุกอย่างเลยกับงานช่าง
เกี่ยวกับงานเชื่อมครับ
ช่างเชื่อม นะคะต้องถามพื้นฐานก่อนเลยว่าอย่างตอนเนี้ยปีเนี้ยมีเด็กๆเข้ามาเรียนในหลักสูตรของเราเนี่ยมากแค่ไหนคะ
ตอนนี้ก็อยู่ในหมวดของวิชาชีพพื้นฐาน
ค่ะ
เตรียมช่างอยู่นะครับ
ค่ะ
นักเรียนก็จะมาเรียนพื้นฐานเตรียมช่าง ทุกคนนะครับต้องมาเรียนพื้นฐานเตรียมช่างช่างเชื่อมเนี่ย
ค่ะ
คนละ9วันนะครับ
อืม
จากนักเรียนที่ยังไม่เคยจับหัวเชื่อมมาเลยนะ
ค่ะ
ก็จะได้มาฝึกอยู่ที่นี่9วันนะครับ เพราะว่างานพื้นฐานเตรียมช่างเนี่ยนักเรียนทุกคนจะเรียนอยู่5เดือน
ค่ะ
ทั้งหมดเราจะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่ม A กับกลุ่ม B
ค่ะ
นะครับกลุ่ม A นี่จะตะไบนะครับ ประมาณ70คนเนี่ยจะตะไบอีก70คนเนี่ยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด5แผนก
ค่ะ
ที่จะมาวนเรียน9วัน
อืม
ก็จะมีพื้นฐานช่างเชื่อม9วันพื้นฐานช่างยนต์9วันพื้นฐานงานไฟฟ้า9วัน
ค่ะ อืม
พื้นฐานงานปูน9วันพื้นฐานงานไม้9วัน
ค่ะ
ครับ
ก็คือแต่ละสาขาวิชาไปเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาในการฝึกพื้นฐานเท่าๆกัน
ครับ ครับผมครับทุกคนก็จะได้เรียนเท่าๆกันทั้งหมด5เดือน
ค่ะแต่ ค่ะทีนี้จะมีวิธีการประเมินหรือว่าการให้คะแนนในการที่เราไปเรียนแต่ละวิชาพื้นฐานยังไงบ้างอะค่ะ
เราจะมีเกณฑ์การประเมินนะครับมีใบทดสอบงาน
ค่ะ
นะครับให้เป็นการประเมินนักเรียนของแต่ละแผนก นะครับแต่ละสถานีนะครับแล้วก็คะแนนที่ได้มาทั้งหมดก็จะมารวมเป็นหัวข้อใหญ่คะแนนเตรียมช่างของนักเรียน
ค่ะ
นะครับ
เหมือนเป็นคะแนนเก็บ
เป็นคะแนนเก็บนะครับ
ค่ะ จากนั้น
แต่ละพื้นฐานงานแต่ละงานของเขา
ค่ะทีนี้แต่ละพื้นฐานเนี่ยวิชาไหนที่อาจารย์คิดว่าอาจจะยากหรือว่าต้องมีทักษะมากเป็นพิเศษอะคะ
จริงๆแล้ว พื้นฐานที่ยากเนี่ยผมว่า เป็นทักษะต้องฝึกความอดทนเป็นอย่างยิ่งเนี่ยคืองานตะไบนะครับ
อืม
เพราะว่างานตะไบเนี่ยมองดูเผินๆเนี่ยเหมือนจะง่าย
ค่ะ
แต่นักเรียนต้องยืนตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับ
อืม
ยืนตะไบอย่างเดียว
ค่ะ
ตะไบนี่เราจะ ฝึกหลักๆเลยฝึกความอดทน
ค่ะ
นะครับฝึกความละเอียดการใช้เครื่องมือวัดที่ละเอียด นะครับแล้วก็ผลพลอยได้ก็เป็นชิ้นงานที่น้องเขาทำมาสำเร็จเป็นรูปร่าง
ค่ะ
นะครับ
เราฝึกอะไรบ้างคะในงานตะไบเนี่ย
ในงานตะไบนี่ก็จะฝึกใช้เครื่องมือวัดนะครับเป็นการใช้เวอร์เนียร์
ค่ะ
การใช้ เวอร์เนียร์แท่นนะครับแล้วก็การฝึกเข้ามุม
ค่ะ อืม
ตะไบเข้ามุมตะไบเข้าเหลี่ยมงานเจาะงานตาบเกลียวงานไดเกลียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งมันเป็นงานที่แบบละเอียดว่างั้นเถอะใช่ไหมคะ
ละเอียดครับ ครับผม
ต้อง
ถ้าทุกคนฝึกตรงนี้ได้เนี่ยหนึ่งเขาก็ต้องมีความอดทนครับเพราะงานตะไบเนี่ยจะกินชิ้นงานทีละนิดทีละนิดนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่อยๆทำค่ะ
ครับ แต่ถ้าตะไบเกินขนาดก็น้องเขาก็จะได้ไปเริ่มใหม่
อืม
นะครับ จากจะต้องตะไบทั้งสี่ด้านให้ได้เหลี่ยมมุมฉากให้เท่าๆกันแต่พอตะไบด้านที่สี่แล้ว
ค่ะพอดีกัน
ปุ๊บ
พลาดเยอะเกิน <chuckles>
พลาดปุ๊บเขาก็ต้องไปเริ่มหนึ่งใหม่อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะฝึกน้องเขาให้มีความอดทนมีความใจเย็นลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เริ่มกันที่มีงานตะไบและอย่างที่ข้างหลังเนี่ยเห็นกำลังเชื่อมกันอยู่เลยอันนี้ดูต้องมีคือเหมือนกับถ้าเราเป็นลูกค้าหรือเราไปรับบริการที่ร้านเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอันนี้มันก็มีต้องระวังความปลอดภัยหรือว่าน่าจะเชี่ยวชาญมากๆเหมือนกัน
ครับ จริงๆแล้วงานเชื่อมพื้นฐานเนี่ย นักเรียนที่มาเรียนเนี่ย
ค่ะ
9 วันเนี่ยไปฝึกเป็นช่างเชื่อมเลยเป็นมืออาชีพเลยก็คงจะยากเพราะว่ามันเป็นงานฝีมือนะครับ
ค่ะ อา
งานเชื่อมพื้นฐาน9 วันเนี่ยเราฝึกให้นักเรียนหนึ่งละรู้จัก ความปลอดภัยป้องกันตัวเองนะครับอย่างช่างเชื่อมทางทั่วไปที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยเห็นใส่แว่นดำ
ค่ะ อืม
ใส่บางคนไม่ใส่หน้ากากไม่ได้ใส่ชุดป้องกัน
ใช่ ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องให้ความรู้พื้นฐานหลักๆนะครับในการใช้เครื่องมือป้องกันภัยของช่างเชื่อม
ค่ะ
ให้ถูกวิธีนะครับให้ตระหนักถึงความปลอดภัย
อืม
ในการเชื่อมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ ฝึกให้น้องเขารู้จักการเลือกใช้ พวกเครื่องมือการเชื่อมเพราะว่างานเหล็กเนี่ยตอนนี้ก็จะมีทั่วไปแล้วนะครับ
ค่ะ
อย่างขึ้นโครงหลังคาการสร้างบ้านสร้างเนี่ยก็จะ
เชื่อมทุกอย่าง
มีงานเหล็กเป็นหลักแล้วนะครับน้องเขาก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งอาจจะไปประกอบอาชีพอิสระนะครับงานเชื่อม
ค่ะ
ทำโครงสร้างหรืออะไรที่เป็นของตัวเองไม่ต้องไปจ้าง
ค่ะ
ช่างภายนอกอย่างเงี้ยครับเป็นงานเชื่อมพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ
รู้จักการเลือกใช้ลวดเชื่อมรู้จักการเลือกใช้เหล็กลวดชนิดนี้จะเชื่อมกับเหล็กชนิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็คือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของงานเชื่อมก็คือเรื่องความปลอดภัยรู้จักอุปกรณ์รู้จักวัสดุนั่นเองแต่ว่าพอจะต่อยอดไปในสิ่งที่มีทักษะความเชี่ยวชาญขึ้นเนี่ยก็คือต้องมาประเมินจากคะแนนที่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ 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 แต่ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับงานเชื่อมจริงๆเลยจะต้องฝึกให้มีทักษะนะครับให้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับงานเชื่อมเลยก็ต้อง เข้าเรียนในหลักสูตร
ค่ะ
วิชาชีพเฉพาะนะครับก็จะต่อยอดจากเตรียมช่างนี่แหละครับไปจนถึงให้ครบ1 ปี
ค่ะ
นะครับ ถ้าเรียนในหลักสูตรวิชาชีพเฉพาะแล้วเขาก็จะ ได้เชื่อมที่มีทักษะเจาะลึกมากขึ้น
ค่ะ
นะครับในงานท่าเชื่อมต่างๆที่ งานอุตสาหกรรมเขาทำอยู่ นะครับ
ก็คือลงไปเลยในแต่ละแขนงอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะแต่ว่าเรียนต่อไปจาก9วันเรียนต่อมา1ปีเนี่ย
ครับ
เวลาเรียนนี้เหมือนกับโรงเรียนทั่วไปไหมคะ5วันหรือว่าเรียนกัน7วันเลยที่นี่
ที่นี่เราจะเรียนวันจันทร์ ถึงวันเสาร์นะครับ
ค่ะ
แต่เราจะเรียนปฏิบัติงานช่างเนี่ยวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับแล้วก็วันเสาร์เนี่ยจะเรียนหมวดทักษะชีวิตนะครับ
ค่ะ
ในการเรียนของเราเนี่ยเราจะเน้นปฏิบัตินะครับ เราจะเน้นปฏิบัติ 80% แล้วก็ทฤษฎีซะหน้างานเนี่ย
ค่ะ
20% เพราะฉะนั้นนักเรียนที่มาฝึกนะครับที่โรงเรียนพระดาบสเนี่ยก็ เราจะเน้นให้ปฏิบัติ
ค่ะ
พอฝึกจบออกไปเนี่ยให้เขาสามารถไปประกอบอาชีพได้สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวแล้วก็ไปช่วยเหลือสังคมได้
ค่ะ
นะครับ
มีตัวอย่าง เด็กๆที่เรียนที่นี่แล้วก็เรียนจบไปส่วนใหญ่ไปประกอบอาชีพยังไงคะออกไปเปิดทำของตัวเองหรือว่าไปสมัครตามบริษัทต่าง
ในนักเรียนที่ศิษย์เก่าที่จบไปแล้วเนี่ยอย่างตัวอย่างงานเชื่อมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ จะไปเข้าในงานอุตสาหกรรมของงานเชื่อมนะครับก็ไปฝึกทักษะเพิ่มเติมให้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอุตสาหกรรมนั้นๆเนี่ย
ๆค่ะ
สักปี2 ปีเพราะงานเชื่อมเนี่ยถ้ามีทักษะมีฝีมือแล้วเขาจะจ้างเป็นชั่วโมงนะครับก็มีศิษย์เก่านะครับที่ได้ชั่วโมงละ120
ค่ะ
130อย่างเงี้ยก็จะเขาก็จะเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ไม่ต้องไปทำงานต่างประเทศละ
ค่ะ อ่าใช่ใช่ได้เป็นชั่วโมงนี้เยอะกว่ารายวันอีก
ครับก็จะมีน้องบางส่วนนะครับ ที่ไปประกอบอาชีพอิสระที่ต่างจังหวัดก็มีนะครับส่วนใหญ่นักเรียนที่มาฝึกกับเราเนี่ยก็จะเป็น
<laughs> ค่ะ
นักเรียนที่มาจากต่างจังหวัด
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่ภาคกลางเนี่ยก็จะส่วนน้อยประมาณ รวมทั้งหมดนักเรียน160คนเนี่ยก็จะประมาณ 10%
ค่ะ
นะครับที่จะเป็นพื้นที่ภาคกลาง
ขยันอดทน1ปีเป็นช่างเชื่อมมืออาชีพได้
ครับผม1 ปีเรียนเป็นโรงเรียนประจำครับไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย
<laughs> ค่ะ
คือวิชา ถ้าเป็นวิชาการผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ถนัดครับจะไม่ไปแล้วแต่ว่าทางวิชาชีพผมคือชอบปฏิบัติมากกว่าครับ ผมจึงมาหาโรงเรียนที่แบบเป็นโรงเรียนช่างครับแต่ก่อนอยากออกไปเรียนพวกสยามปทุมอะไรพวกนี้ครับแต่รู้สึกว่าค่าเทอมมันแพงมากครับจริงๆอยากจะกู้เงินเรียนครับผมแต่ว่ามันติดที่ผมว่ามันติดหนี้อะไรเงี้ยมันไม่คุ้มครับ ผมก็เลยมามีพี่คนหนึ่งที่แบบเขามาเรียนที่นี่ครับพระดาบส ผมรู้สึกว่าพี่เขาออกไปก็ดีครับมีชีวิตที่ดีครับผมก็เลยอยากมาเรียนกับพี่เขาก็เลยถามแนะนำพี่เขา พี่เขาแนะนำมาแล้วก็พามาเรียนที่นี่ครับที่แรกรู้สึกมัน รู้สึก ท้อๆนิดๆครับผมรู้สึกว่ามันก็กฎระเบียบอะไรก็เคร่งมาก รู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ไม่ได้เงี้ยพออยู่ไปมันรู้สึกเราก็ชอบเงี้ยแล้วเราก็จะพยายามทำให้ได้เงี้ยเพราะเราโตแล้วอะไรเงี้ย ผมใจจริงอยากมาเรียนช่างยนต์ครับว่า มั่นใจว่าอยากเรียนช่างยนต์มากครับตั้งแต่เริ่มแล้ว ก็ตอนนี้จะเลือกช่างแล้วอีกพรุ่งนี้ครับไม่กี่วันนี้ครับรู้สึกตื่นเต้นนะว่าตัวเองจะได้ครับมันลุ้นครับผม รู้สึกว่ามันในปีหนึ่งเนี่ยเราก็ได้ก็ถือว่าได้ในพื้นฐานของช่างครับแต่ว่ามันไม่ได้ลึกซึ้งของว่าเข้าไปลึกของเตรียมช่างเนี่ยครับ ถ้าพูดว่าออกไปข้างนอกเราทำได้ไหมก็ทำได้ครับแต่ว่าเราจะไม่ใช่แบบมืออาชีพเนี่ยแต่ว่าเราทำได้แน่นอนครับ ผมคาดหวังว่าจะได้เรียน รายละเอียดทุกๆอย่างที่แบบที่เราเลือกเนี่ยครับผม เรียนเข้าไปลึกๆว่ามันเป็นยังไงส่วนไหนของตรงของแต่ละช่างที่เราเลือกออกไปครับ
การสมัครเข้ารับการฝึกอบรมตามโครงการนี้ไม่มีข้อจำกัดเรื่องเพศ วัย และคุณวุฒิ ขอเพียงให้อ่านออก เขียน บวกลบคูณหารได้ และมีความตั้งใจศรัทธา อยากได้ความรู้เป็นวิชาชีพใส่ตนเท่านั้น โดยปกติจะพิจารณาคัดเลือกผู้ที่มาจากครอบครัวที่ยากจน ขาดแคลนทุนทรัพย์ และความรู้พื้นฐานที่จะเข้าศึกษาต่อในสถาบันการศึกษาวิชาชีพระดับต่างๆ นอกจากนี้ทางมูลนิธิยังยินดีช่วยเหลือฝึกอบรมให้แก่ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พลเรือน ซึ่งทุพพลภาพในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศชาติ ที่สามารถช่วยตัวเองได้พอสมควร
อันดับแรกเราก็เริ่มจากการเรียนเตรียมช่างก็คือทุกคนที่มาเรียนนะครับมีพื้นฐานแตกต่างกันแล้วต้องมาปรับให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันพอเข้าเรียนในหลักสูตรทุกคนจะได้ไปพร้อมกันได้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะมีการเริ่มตั้งแต่นับหนึ่งครับเริ่มตั้งแต่ฝึกเครื่องยนต์เล็กเครื่องยนต์สูบเดียวจนถึงเครื่องยนต์2สูบ3สูบ4สูบขึ้นไปเรื่อยๆครับผมตาม
ค่ะ ค่ะ
step ครับ
ค่อยๆไต่ขึ้นไป
ครับผม
ค่ะที่โดยพื้นฐานก็คือเครื่องยนต์เล็กก่อน
ครับผม
ค่ะ
โดยพื้นฐานเครื่องยนต์เล็กก่อน
ทีนี้ สิ่งสำคัญที่เด็กๆที่มาเรียนหลักสูตรช่างยนต์ต้องมีแล้วก็เพื่อที่จะแบบประสบความสำเร็จได้มันต้องมีอะไรบ้างคะ
อันดับแรกเลยครับต้องมี อย่างเราเองเป็นโรงเรียนเราต้องสร้างแรงจูงใจให้เขาก่อน
ค่ะ
พอเขาเห็นตรงนั้นแล้วเขาก็จะ เหมือนกับว่ามีแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาตั้งใจเรียนนะครับเขาก็จะเข้ามาเรียนกับเราโดยที่แบบมีจุดมุ่งหมายแล้วก็ตั้งใจเพื่อที่ไปถึงตรงนั้นให้ได้ครับผม
ค่ะ อืมค่ะซึ่งทราบมาว่าที่นี่เนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายๆหน่วยงานภายนอกด้วยใช่ไหมคะอย่างโรงฝึกนี้ก็มีโตโยต้า
ครับผม ครับผม
ค่ะหรือว่าเด็กๆก็จะมีโอกาสได้ไปฝึกงานกับบริษัทเหล่านี้ด้วยยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม ครับอย่างหลักๆตอนนี้ที่สนับสนุนก็มีบริษัทโตโยต้านะครับศูนย์บริการเกือบทั่วประเทศไทยแล้วก็จะมีเครื่องจักรกลการเกษตรก็จะมีสยามคูโบต้านะครับที่รองรับนักเรียนของเราไปฝึกงานแล้วก็รับเข้าทำงานนะครับผมแล้วก็จะมีอู่แล้วก็บริษัทอีกมากมายที่ทำเกี่ยวกับรถยนต์การบริการงานรถยนต์งานคาแคร์นะครับก็จะมาติดต่อรับนักเรียนของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะอย่างที่บอกว่ามีโอกาสได้ไปฝึกงานด้วยเราส่งเด็กไปฝึกครั้งละเวลากี่เดือนนะคะ
ทั้งหมด2 เดือนครับ2 เดือนในการฝึกงาน
เราไปฝึกเหมือนเป็นช่างเลย
ครับผมไปฝึกกับสถานประกอบการเพื่อที่มีทักษะแล้วก็เป็นช่างครับในอนาคตต่อไป
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เมื่อกี้คุณครูเล่าให้ฟังว่าโดยพื้นฐานเนี่ยเราเรียนเครื่องยนต์เล็กเครื่องมอเตอร์ไซค์เครื่องแบบนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะเครื่องจักรกลการเกษตรพอไปถึงระดับรถยนต์ซึ่งเดี๋ยวนี้ตลาดรถยนต์ก็บูมเหมือนกันเรามีแบ่งประเภทยังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับผม ส่วนรถยนต์ของเรานะครับอันดับแรกเราจะให้ฝึกรถที่แบบมีแพร่หลายรถตลาดก็คือรถญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับรถญี่ปุ่นก็จะ มีการคือสื่อหรือว่าอุปกรณ์การฝึกอะไรต่างๆมันจะ หาง่ายแล้วก็มีทั่วไปพอนักเรียนของเราเริ่มฝึกนะครับแล้วอย่างเวลาเราเข้าไปทำงานกับอู่หรือศูนย์บริการเนี่ยครับถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเขาจะสามารถให้นักเรียนเราเข้าไปทำงานได้เต็มที่แต่ถ้าเป็นรถยุโรปรถมีราคาแพงก็อาจจะไปทำงานแล้วอาจจะคือมาตรฐานเขาสูงนะครับแล้วเด็กเราอาจจะไม่ได้ทำอย่างเต็มที่แต่ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเราจะได้ทำเต็มที่
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็จะได้พื้นฐานอย่างเต็มที่เหมือนกัน
ครับผม ครับ
ค่ะทีนี้อาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าเด็กๆที่เรียนจบไปแล้วประสบความสำเร็จมีตัวอย่างเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ครับผมอย่างหลายรุ่นที่ผ่านมานะครับคนที่ประสบความสำเร็จได้เร็วก็อาจจะเป็นเครื่องยนต์เล็กอย่างมอไซค์เพราะว่าต้นทุนในการที่จะตั้งตัวมันค่อนข้างที่จะไม่สูงมากนักนะครับผมก็มีหลายรุ่นนะครับก็ออกไปเปิดอู่ซ่อมมอไซค์เป็นของตัวเองนะครับอยู่ที่บ้านดูแลพ่อกับแม่นะครับส่วนรถยนต์ก็ส่วนมากจะทำงานที่ศูนย์บริการแล้วก็อู่ซ่อมครับ
ค่ะ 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 ค่ะซึ่งจริงๆแล้วอย่างคุณครูเนี่ยคาดหวังยังไงบ้างในตัวลูกศิษย์คะที่มารับการอบรมที่นี่
ครับในตัวของคุณครูกับผมเองแล้วก็คุณครูทุกท่านนะครับมีความตั้งใจคืออยากให้ลูกศิษย์นั้นสามารถที่จะประกอบวิชาชีพได้ด้วยตัวเองนะครับคือเอาครอบครัวตัวเองให้รอดแล้วก็สามารถที่จะ ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนอื่นได้โดยที่ตัวเรานั้นเป็นแรงบันดาลใจให้คนอีกหลายคนที่เขาอาจจะยังมองหาช่องทางตัวเองไม่ได้แล้วพอเห็นเราประสบความสำเร็จแล้วก็ให้เราไปเป็นตัวอย่างแล้วก็มีแรงบันดาลใจให้เขาต่อไปนะครับ
ค่ะก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ